สองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจร ควบคุมกระบอกสูบสองทางด้วยวาล์ว5/2แบบทำงานด้วยลมครับ มาเริ่มต่อกันเลยครับ
ว่า2 อาทิตย์
ไอ้เหี้ยแม่ง สายก็ตี สายได้
ก็จะมาทดสอบวงจรกันเลยนะครับ
เอาหนึ่ง กิโล1 กิโลแล้วก็เนี่ยกัน
ใส่เอาเอา